Ready. Ready.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends.
คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะในเพจปืนแบรนด์กันนะผมอยู่กับผมแอดมินบูมนะฮะเราจะส่งวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้เป็น อี พี พิเศษเนาะเลื่อนส่งลูกค้ามาหนึ่งวันแล้ว <laughs> จริงๆแล้วต้องส่งตั้งแต่เมื่อวานนะครับนะก็รอวันที่เจ็ดก็ต้องขอโทษและขออภัยในความล่าช้าด้วยนะฮะแต่อันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องแล้วนะครับเป็น เอ เค สี่เจ็ด หรือว่า ดรากิโอกู เอฟ ดี สี่เจ็ด นะครับนะตัวนี้เป็นดราแบรนด์ดรากิโอกูนะฮะหรือว่าแบรนด์ของซาอุดินะ <laughs> นะแต่ก็เป็นงานของตุรกีนะครับนะนี่นะแบรนด์เขาอยู่ตรงนี้นะ นี่มาดูใกล้ๆเลยดรากิโอกุโอกูโอกูอะไรนะถ้าอ่านชื่อผิดไงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับนะแต่ก็ แบบนี้นะครับล็อต เอ เค นะฮะผู้นำเข้าเขาแจ้งมาว่าจะเข้ามาแค่ล็อตเดียวและล็อตสุดท้ายนะครับนะหมดแล้วคือหมดเลยนะครับไม่มีนะแล้วก็อันนี้เป็นปืนของคุณอุไรนะครับนะสั่งเข้ามาถึงสองตัวเลยนะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับนะเป็น เอ เค ทั้งสองตัวเลยเดี๋ยววันนี้จะมา test ทดสอบระบบแล้วก็ test ยิงให้ดูด้วยอย่างละอย่างละตัวเลยนะตัวละสามนัดนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาดูของแถมก่อนของแถมมีอะไรบ้างนะครับของแถมเราก็จัดเต็มนะครับกระสุนหนึ่งกล่องแมกกาซีนสำรองหนึ่งตัวนะครับแล้วก็แว่นตากัน ยู วี นะครับสี่ร้อยนะครับนะ อ่าแว่นตากัน ยู วี สี่ร้อยแล้วก็ซองใส่แว่นนะครับแล้วก็เลเซอร์ three in one นะครับเป็นชุดเลเซอร์นะเห็นไหมนี่แล้วก็เป็นไฟฉายแล้วก็สามนะครับเป็นแบบไฟฉายวิ่งแล้วก็กระพริบนะครับเวลา ใช้ในตอนคืนเนาะห้อยติดปืนไปก็ได้นะครับนะ เวลาใครมาก็ ใช้ทดแทนไปก่อนตัว เอ เค ตัวนี้นะครับนะตัวลำกล้องเนี่ยของเขาตรงแก๊สท่อส่งแก๊สเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขามีรางปืนให้ด้วยนะครับเอาไว้ติด dot หรือไฟฉายนะครับพวกชุดเลเซอร์ชุดไฟฉายได้นะครับเหมือนกับปืนพกเลยปืนพกสั้นนะครับก็มีจุดเด่นแต่น่าเสียดายนะครับที่เขาไม่ได้ใส่ตัว ล็อกอ่าตัวล็อก scope มาให้นะครับนะตัวล็อก scope จะเป็นเหมือนตัวนี้นะฮะ เข้ามาดูใกล้ๆนะฮะ เขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวนี้เอาไว้ใส่ scope นะก็ไปหาใส่กันได้นะครับเขาจะมีรูเจาะรูมาให้นะครับไว้ใส่ scope เป็นสกรูนะครับสองตัว นะเห็นไหมจะเป็นรูสกรูสองตัวนะครับไว้ใส่ได้นะ โอเคตัวนี้นะครับระบบนะครับก็จะมีแค่ safe แล้วก็ semi หรือยิงทีละนัดนั่นเองนะครับนะจะมีแค่สองระบบไม่มีระบบ full auto นะครับตัวนี้ ลูกเลื่อนนะครับเวลาลูกหมดเนี่ยลูกเลื่อนจะไม่ค้างนะครับนะ เอ เค จะมีสองแบบนะที่เป็นลูกเลื่อนค้างกับลูกเลื่อนไม่ค้างนะครับนะหลายคนบอก เอ เค ลูกเลื่อนไม่ค้างอยู่แล้วมันก็มีถูกต้องนะครับแต่บางตัวเขาก็มีรูปแบบระบบลูกเลื่อนค้างนะครับนะผมนึงบอกว่าตัวนี้ลูกเลื่อนไม่ค้างนะครับนะเมื่อเอาขึ้นลำนะฮะ จะมีระบบ safe นะครับนะปรับขึ้นปุ๊บนะฮะจะลั่นไม่ได้นะครับแต่ถ้าปรับลงปุ๊บนะฮะ ลั่นได้ทันทีนะครับนะโอเคตัวนี้นะครับคันท้ายก็จะเป็น เป็นไม้นะฮะ ด้ามจับก็เป็นไม้นะครับไม้หรือ อืมไม่น่าจะเป็นไม้นะครับด้ามจับจะเป็นพลาสติกลายไม้นะครับนะเป็นโพลิเมอร์นะฮะ แล้วก็ด้านหน้านะครับเป็นไม้แท้นะครับด้านหน้าเป็นไม้แท้อยู่นะครับนะไม้แท้นะฮะ โอเคนะครับจะมีไม้แท้ก็คือพันท้ายกับตัว รางหน้านะครับรางหน้าของ เอ เค จะเป็นไม้แท้ตัวด้ามปืนเนี่ยน่าจะเป็นประกับของอ๋อไม้แท้เหมือนกันนะครับไม้แท้เหมือนกันมาดูมุมนี้จะเป็นไม้แท้เลยนะ ก็คือมียางไม้มีรอยไม้เลยนะถ้าดูมุมที่เขาเจาะเข้าไปในเนื้อนะจะเห็นเลยก็เป็นไม้แท้ทั้งหมดเลยนะครับนะตัวนี้เป็นตัวชื่อรุ่นว่า เอฟ ดี สี่เจ็ด เอ็ม นะครับนะก็คือลำกล้องระยะความลำกล้องเนี่ยจะอยู่สิบสี่นิ้วนะฮะสิบสี่นิ้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเลยทดสอบยิงกันเลยดีกว่าทั้งสองตัวเนาะก็ระบบก็ไม่มีอะไรมากนะก็มี safe แล้วก็มี semi นะครับนะ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะทดสอบนะผมบอกเลยนะ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือแว่นตานะครับเพื่อการประกายไฟนะครับสิ่งที่สองนะครับคือ ที่ลดเสียงนะฮะหรือที่ครอบเสียงนั่นเองนะครับเพื่อป้องกัน แก้วหูเราแตกนะฮะ <laughs> จริงนะครับเดี๋ยวหูหนวกได้นะครับมีผลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบกระสุนก่อนนะครับกระสุน ใช้กระสุนปลอกทองทางร้านเหมือนกันนะครับนะ ทางร้านให้เป็นโอคุซานนะฮะผมก็จะใช้โอคุซานแล้วกันแต่กล่องเป็น Walther นะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นโอคุซานนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับโอคุซานตัวละสามนัดเลยนะครับนะ เพราะว่าระบบเนี่ยทดสอบเลยก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าทดสอบยิงเลยเนี่ยมันก็จะรู้แล้วว่าปกติไม่ปกตินะฮะ นะ ผมบรรจุแม็กละสามนัดนะครับเดี๋ยวผมลองทดสอบตัวนี้ก่อนตัวแรกก่อนนะฮะ ทดสอบ safe ก่อนนะครับ นะ ลั่นไม่ได้นะครับ โอเคนะ magazine เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะเมื่อใส่เข้าไปนะ ขึ้นลำนะครับทดสอบ safe นะครับดันขึ้นลั่นไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้ผมมาทดสอบยิงละสามนัดนะครับกับตัวแรกนะ น่าจะแจมแจมหนึ่งนัดนะครับอาจจะเป็นที่กระสุนนะ โอเคเดี๋ยวผมทดสอบอีกสามนัดแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันแจม แจมหนึ่งนัดนะฮะ รีเช็คทดสอบนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับยิงลื่นนะฮะเป็นที่กระสุนนะครับนะกระสุนน่าจะ เก่านะฮะเก่าเก็บนะฮะเพราะว่ากระสุนผมไว้ในห้องแอร์ด้วยแล้วก็เก่าเก็บนะครับตัวแรกก็แม็กที่สอง recheck ให้ยิงลื่นนะครับนะแม็กแม็กแรกอาจจะเป็นที่กระสุนนะครับนะเพราะถ้าติดมันต้องติดทุกแม็กนะถ้าติดต้องติดทุกรอบนะฮะ เอามาตัวที่สองมั่งนะครับนะ ขึ้น safe นะครับ ลั่นไม่ได้นะครับเอา safe ลงนะครับพร้อมนะ ready บอกเลยว่าแน่นมากนะครับนะ โอเคนะฮะก็ หลังจากที่ทดสอบไปนะครับก็มีแม็กแรกนะที่ติดเพราะเนื่องจากกระสุนนะครับจากที่ดูนะก็น่าจะเป็นที่กระสุนนะครับเพราะว่าถ้ามัน ติดอีกเนี่ยมันจะเป็นที่ปืนหรือว่าระบบแล้วแต่ทีนี้คือเรา recheck ให้มันก็ยิงลื่นนะครับทั้งสามนัดนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ใช้กระสุนที่แรงบาร์สูงๆนะครับโดยเฉพาะปลอกทองเนี่ยใช้ได้ดีนะฮะ ตัวปืนก็ระบบปกติทั้งสองตัวนะฮะนะตัวนี้ก็ recheck ให้เรียบร้อยนะครับกับแม็กสอง เราจะมาลองเช็คอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเช็คไหม เพื่อความสบายใจให้ลูกค้านะ เพราะว่า เบิ้ลแล้วก็ต้องเบิ้ลอีกดินะ ปาหรอกแอดมันนะครับ
แอดมัน
แอดมันนะครับขอทดสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วกันของตัวแรกนะครับ เพื่อเป็นเอกฉันท์เวลาเราแข่งขันเนี่ยเห็นไหม เซตวอลเลย์บอลยังสามต่อสองเลยนะอันนี้หนึ่งต่อหนึ่งอยู่เลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอแอดมันนะ มันมันมือแล้วมันลื่นดินะ แอดเริ่มมันแล้วนะ อันนี้กระสุนที่ใช้เป็นของ Walther แล้วนะ Walther น่าจะแรงบาแรงกว่าตัวโอคุซานะครับ แล้วก็หายากด้วยตอนนี้เหลืออยู่แค่ยี่สิบ <laughs> พอแล้วนะ Walther จะเก็บไว้ละนะ โอเคนะครับอุปกรณ์เนี่ยห้ามขาดเลยนะครับนะเป็นเป็นการ safety อย่างหนึ่งเลยนะครับเวลาเราไปสนามหรืออะไรต้องใช้นะครับเขาถึงระบุว่าให้เราใส่หูครอบแล้วก็แว่นตาทุกครั้งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ test recheck อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหม สองต่อหนึ่งนะถ้าชนะก็คือสองต่อหนึ่งเซตแล้วนะ <laughs> ก็เรียบร้อยนะครับ ยิงมันมากนะครับผมบอกเลยอันนี้ผมแค่ยังไม่รัวนิ้วนะถ้าผมรัวนิ้วนี่จะเหมือนกับ full auto เลยนะจะกลเลยนะแบบ นะ เป็นยิงดีนะยิงดีผมบอกเลยนะครับ ก็น่าจะติดที่กระสุนนัดแรกนะครับเพราะว่ามันชื้นนะฮะเพราะว่าผมเก็บไว้นานด้วยเป็นของโอกุซามันมาแยกกล่องอยู่ใน Walther นะครับนะนี่ผมใช้ Walther นะก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ อันนี้ก็ชนะไปสองต่อหนึ่งเซต <laughs> อันนี้ก็รอบเดียวจบเลยนะฮะแต่ก็ระบบปืนปกติหมดนะจากที่ผมทดสอบดูนะครับเพราะว่าระบบ safe ระบบอะไรเนี่ยมันก็ปกตินะฮะก็จะเช็ค safe ให้ครั้งแล้วกันเนาะ ปรับ safe ลั่นไม่ได้ปรับลงนะครับ ลั่นได้นะครับระบบปืนก็มีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากนะ ตัวที่สองนะครับนะ ปรับขึ้นนะครับลั่นไม่ได้เห็นไหมปรับลง เรียบร้อยนะฮะ ก็ระบบก็ปกตินะฮะก็ของคุณอุไรนะครับทั้งสองตัวมี test ยิงให้เรียบร้อยนะครับนะก็วันนี้นะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับนะก็ขอบคุณคุณอุไรมากนะครับนะเราทดสอบยิงให้ด้วยนะเพื่อความสบายใจนะครับแล้วเดี๋ยวปืนเราจะ service ก่อนให้ไปด้วยนะก็เดี๋ยวจะล้างปืนให้ด้วยนะ แล้วก็ของแถมก็จะมีนะครับแม็กสำรองหนึ่งตัวนะครับมูลค่า สองพัน กว่าบาทนะ สองพันสองร้อย บาทกระสุนหนึ่งกล่องมูลค่า หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับนะแว่นแล้วก็พร้อมฝาครอบเนี่ยก็มูลค่าสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ไฟฉายห้าสิบเก้าบาทนะเป็นไฟฉายนะไฟฉายแล้วก็เลเซอร์แบบกระพริบนะเวลาเราส่องพอๆกับตัว ที่ติดในปืนเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้แสบตานะฮะ โอเคเนาะแต่ว่ามันไม่แค่มันไม่มีรางปืนติดเท่านั้นเองเนาะก็เรียบร้อยนะครับรอบวันนี้นะ ก็สำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าของเรานะครับ อยากมีปืน ดีๆอย่างนี้นะครับ หรืออยากดูรีวิวเราอย่างนี้นะครับ ก็ ดูเราเยอะๆนะครับ กดติดตามเราไว้นะครับนะผมจะขึ้น อ่าคลิปต่างๆไว้มากมายนะครับ ก็ไปกดดูได้นะครับ หรือไปดูระบบได้ทั้งหมดเลยนะครับนะกดติดตามเยอะๆนะ แล้วกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครที่อยากเป็นลูกค้านะครับ ไอ ดี ไลน์มาเมื่อสั่งสินค้านะครับ ไอ ดี ไลน์นี้เลยนะ ผมขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็โอนและจัดส่งเท่านั้นนะครับ หรือว่าจะมาสั่งหน้าร้านก็ได้ แต่จะบอกก่อนว่า เอ เค ตัวนี้นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ต้องพูดจริงๆนะ หมดแล้วหมดเลยนะ เน้นย้ำเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอลาไปก่อนครับแพ็คส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ รอบจัดส่งวันที่ แปด นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็น เอ เค สองกระบอกนะ ของคุณอุไลนะครับ ก็จะส่งไปพร้อมกันเลย สอง ตัวนะครับ แล้วก็จะทำ speed แล้วก็ทำประกันให้ทั้ง สองกล่องเลยนะฮะ เป็น เอ เค นะครับ อย่างละตัวแล้วพร้อมของแถมนะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับ นะ เพิ่งดูนะว่าวันเกิดตรงวันนี้พอดีเป๊ะเลย แปด กันยานะฮะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับนะ แอดมินเพิ่งเห็นนะครับนะตอนทำเอกสารนะฮะก็โอเคนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับนะแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะโอเคเนาะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวนำไปส่งให้เลยนะครับ ขอบคุณมากอย่าลืมกดติดตาม subscribe ที่ ยูทูบ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอลาก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ